อ่ะต่อค่ะคุณคะ
อ้าวมาปิดท้ายกันด้วย Health Plus ของเรากันดีกว่านะคะ อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ช่วงแรกว่าเรามีวิธีการชะลอความชราโอ้โหแต่ละดูของจองอ่ะ
ค่ะ อื ม ช่างน่าใช้เหลือเกินค่ะเคล็ดลับนี้
อย่างในช่วง <laughs> ใช่ในช่วงข่าวก็จะมีว่าทาครีมกันแดดก็ป้องกันการแก่ก่อนวัยได้หลายคนอาจจะมีวิธีสารพัดสารพันแต่วันนี้เนี่ยเรามีเคล็ดลับแม้กระทั่งคนที่วัย
อ่ะ ค่ะ
40 แล้วก็ยังสวยเด้งดึงอยู่โดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรม
แม่เจ้า
อยากรู้ว่าเป็นอะไรไปติดตามกันในช่วงนี้กับ Health Plus ค่ะ
ก็คือเวชศาสตร์ชะลอวัยก็คือหรือภาษาอังกฤษเราเรียก Anti Aging อะค่ะก็คือจะเป็นวิชาทางการแพทย์ที่เรามุ่งเน้นถึงการป้องกันแล้วก็ชะลอความเสื่อมของร่างกายโดยที่เราจะดูที่พื้นฐานของร่างกายแต่ละคนนะคะว่าเริ่มมีเสื่อมจุดไหนบ้างซึ่งเราตรวจได้แต่พวกสารต้านอนุมูลอิสระสารอาหารหรือว่าแม้แต่ฮอร์โมนในเลือดนะคะว่าตัวไหนเริ่มขาดนะคะเราก็คือจะเติมให้เต็มร่างกายจะได้ทำงานได้เหมือนสมัยวัยหนุ่มสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆถ้าอายุเรามากขึ้นเราจะสังเกตจากร่างกายเราเองได้ค่ะว่ามันไม่เหมือนเดิมอะค่ะจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆซึ่งโดยทั่วไปถ้าไปหาคุณหมอคุณหมอก็จะบอกว่าไม่ได้เป็นโรคอะไรไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือในเบื้องต้นเราสามารถที่จะทำ anti aging ด้วยตัวเองที่บ้านได้อะค่ะก็เป็นเรื่องดีๆที่เรารู้จักกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าต้องหาเวลาทำอะค่ะอย่างเช่นการออกกำลังกายการนอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่การนั่งสมาธิหรือการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมนะคะผักผลไม้เยอะๆอะค่ะ ข้าวกล้องธัญพืชอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะช่วยได้อะค่ะแล้วก็ถ้าสำหรับ ถึงจุดหนึ่งแล้วที่เราใช้ธรรมชาติทุกอย่างแล้วร่างกายก็ยังเสื่อมอยู่อะค่ะเพราะว่ามันจะต้องเป็นไปตามธรรมชาติในลักษณะงานนะคะค่อยเอาเทคโนโลยีทางการแพทย์นะคะเข้ามาช่วยได้นะคะซึ่งในแง่ของ anti aging เราจริงๆเราสามารถตรวจวัดได้ค่ะเราตรวจวัดระดับความเสื่อมได้ค่ะเราตรวจวัดในเลือดได้ค่ะว่าร่างกายคือพออายุมากขึ้นเริ่มขาดสารตัวไหนอะค่ะพอเราทราบว่าขาดตัวไหนเราก็คือเติมเต็มเข้าไปให้ได้ทำให้ร่างกายแข็งแรงได้อะค่ะ
โอ้โห ต้องขอบคุณโลกใบนี้นะคะ ที่มีอะไรดีๆ แบบนี้มาให้เราได้เหนี่ยวรั้งความเป็นสาว <laughs> เป็นหนุ่มเอาไว้ ไม่ให้มันล่วงเลยไปก่อนวัยอันควร
ค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่แบบนี้คงจะต้องไป ดูแลบ้างแล้วนะคะ
นิดนึงจะได้ไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมนะคะไม่ต้องพึ่งศัลยแพทย์ด้วยนะคะแต่ถ้ามากไปกว่านั้นคุณผู้ชมคนไหนอยากจะสัมผัสดูบ้างว่าเอ๊ะสถานที่สวยๆที่เรามากันเนี่ยบรรยากาศมันดีจริงอย่างที่เห็นหรือเปล่าแล้วการทำสปาแบบที่ครบวงจรจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงวันนี้ค่ะเราก็มีของขวัญปีใหม่ให้กับคุณผู้ชมนะคะไม่มากไม่มายไม่เล็กไม่น้อยกำลังพอดีพอดีนะคะเป็น gift voucher มูลค่า
<laughs> ถูก ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
1,000 บาท2รางวัลนะคะก็จะมอบให้กับคุณผู้ชมเป็นของขวัญปีใหม่กติกาง่ายมากค่ะเพียงแค่คุณผู้ชมตอบคำถามมาว่าวันนี้คุณแนนเนี่ยใส่เสื้อกี่ชิ้นอ๋อเหรอ
ค่ะ โอ้โหยากไปโทรมาเลยดีกว่าใครเร็วสุด2สายแรกนะคะก็รับ
โทรมาเลยดีกว่า
gift voucher ให้มาทำสปากันที่บางกอก Natural Spa แห่งนี้นะคะ
ใช่ค่ะโทรมาเลยนะคะที่หมายเลข 0862653585 นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่ง 0862653585 เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ที่หน้าจอให้ด้วย2ท่านแรกที่โทรมาก็จะรับ gift voucher 1,000 บาทไปมาทำที่บางกอก Natural Spa ไปเลย
ใช่แล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับการเอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำรวมถึง
ค่ะ
gift voucher ให้เป็นของขวัญปีใหม่ของคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ
ค่ะ
อ่ะก่อนจากกันวันนี้คงจะไม่สายเกินไปถ้าหากเราสองคนจะอวยพรให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปีและก็ตลอดไปขอให้แข็งแรงทั้งกายและใจนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ร่ำรวยกันทุกๆคนนะคะ
ใช่ค่ะและที่สำคัญนะคะก็หวังว่าข้อมูลต่างๆจากรายการ TNN Time for Health ของเราจะเป็นประโยชน์กับสุขภาพของคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ